ครับพี่ฟุ๊ก แล้วเมื่อกี้เตรียมไว้เพลงอะไรฮะ
เมื่อกี้มันเหมือนกับริงเข้ากันนะฟุกร้องอะไรนะคนไม่เคยถูกรักใช่ไหมแล้วเรามันจะนำเข้าเพลงนี้ไง
คนไม่เคยถูกรักนะฮะ
เพลงนี้
อ๋ออุ้ยแกงเฮ้ยมากอดที
ทำไมอ่ะ
นี่ชาตินี้เขา
โอเคหวงดูหวง
ห่วงนิดนึงห่วงนิดนึง
ห่วงนิดนึง
เออดูหวง
ห่วงยอมพี่ดิวอย่ายอมอย่ายอม
ครับ
แล้วขอฝั่งนี้บ้างได้ไหมฮะ แต่เขามีน้ำใจนะเขาไม่ห่วงเหมือนผมนะ
เราไปหาของเราดีกว่า
เอาเข้าไป
งั้นเราจับกิ่งโยนลงไปเลยปะ
เอาเข้าไป ไม่เราเข้าเรื่องดีกว่าพี่ดิวเราเข้าเรื่องดีกว่า
โอเคครับ
ครับผม ก็วันนี้เราก็มีเพลงพิเศษมาฝากทุกคนกันครับผมกับเพลงคนที่ถูกรัก
ถูกต้อง เย้ อันนี้งานนี้ต้องบอกเลยนะ
ฉันเคยถูกทิ้งเพียงลำพัง ก็รักใครมาแล้วตั้งกี่ครั้ง เจ็บช้ำมากี่หนเมื่อรักคนที่เขาไม่ได้รักเราก็ช้ำใจอย่างนี้ สุดท้ายก็โดนเขามองผ่าน สุดท้ายไม่มีใครต้องการ นานแค่ไหน จะได้ใจจากใครสักทีที่อยากเป็นคนที่ถูกรัก ที่อยากเป็นคนที่ถูกใครสักคนเข้าใจ ช่วยเติมชีวิตที่ว่างเปล่าช่วยเอาความรักมาให้ มีใครบ้างไหมสักคน เธอ ก็แล้วเธอกับฉันก็เจอกัน ความหวังมีอีกครั้งในใจฉัน เจ็บช้ำมาอย่างนั้นแต่ฉันยังจะขอลองอีกสักทีจะร้ายดีอย่างไร สุดท้ายถ้าเธอนั้นมองผ่าน ถ้าฉันไม่มีใครต้องการ อย่างน้อยมันก็คงว่าจะทุ่มเทให้มันรู้ไปแค่อยาก คนที่ถูกรัก แค่อยากเป็นคนที่ถูกใครสักคนเข้าใจ ช่วยเติมชีวิตที่ว่างเปล่าช่วยเอาความรักมาให้ ที่อยากเป็นคนที่เธอรัก ที่อยากเป็นคนที่เธอนั้นจะมาเข้าใจ ช่วยสบตาฉันแล้วช่วยบอกว่าเธอจะรักกันได้ ได้ไหม ที่ฉันรักเธอ
เรามาโดดพร้อมกันนะ เรามาโดดพร้อมกันนะฮะ
One, two, three. อยากเป็นคนที่ถูก รักอยากเป็นแค่ใครสักคนที่มีความหมายที่กับชีวิตที่ว่างเปล่าช่วยเอาความรักมาให้ ก็ได้ไหมที่อยากเป็นคนที่เธอรัก ที่อยากเป็นคนที่เธอนั้นจะมาเข้าใจ แค่สบตาฉันแล้วช่วยบอกว่าเธอคือรักกันได้ ที่ฉันรักเธอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ เป็นไงคะ เหนื่อยไหมคะเนี่ย
ก็ชิวๆครับ
เห็นกระโดดเมื่อกี้แอบกระโดดตามเลยนะ แอบกระโดดตามอยู่ข้างเวที แต่กระโดดได้สองทีหอบแล้วค่ะ <laughs> นะ สู้ไม่ได้จริงๆเอาล่ะเอาล่ะ ก่อนที่จะกลับ เดี๋ยวอยากให้ฝากอะไรกับแฟนคลับนิดหนึ่งอ่ะ Lady First เนาะ น้องกิ่งก่อนเลยค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเลยวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ขอบคุณแฟนคลับพี่ดิวแฟนคลับสิงโตแฟนคลับฟลุ๊กนะคะ แล้วก็ด้านหน้านี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ ข้างบนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงกรี๊ดให้กับกิ่งค่ะ อ่ะน้องฟลุกบ้างดีกว่า ให้น้องฟลุกพูดก่อนดีไหมคะ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ งานนี้นะฮะชื่องานว่าทั้งชีวิตเราดูแลนะครับ แต่จริงๆแล้วครับผมจะบอกว่าทั้งชีวิตคุณดูแลได้นะครับ
คงไม่ต้องขอเสียงกรี๊ดแล้วเนาะกรี๊ดกันเยอะมากจริงๆ นะคะ อ่ะคนไหนก่อนคะสองคนนี้ เอาอย่าแย่งกันอ่ะดิวค่ะดิว
ครับผม ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ เอ๊ะ
โอ้
ครับผมทั้งชีวิตเราดูแลอะไรนะฟุกเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
บอกว่าทั้งชีวิตคุณฟุกดูแลได้
ครับตลอดชีวิตมานะผมก็ไม่ค่อยดูแลใครเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจากนี้ไปผมจะดูแลเองครับ
ไม่ยอมนะไม่ยอมกันเลย
และเดี๋ยวเหลือคนสุดท้ายจะเล่นอะไรเดี๋ยวคอยดู
อ่ะ ต้อง
เดี๋ยวเรารอฟังอยู่
เด็ดเด็ดวันนี้เขาเด็ดจริงๆนะ
กด ดันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> กดดันหรือเปล่าเล็กน้อยนะอ่ะสิงโตค่ะ
เล็กน้อยครับเล็กน้อย ครับผมก็ ขอบคุณครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางกรุงเทพมหานครก่อนครับที่ให้พวกเราได้มาพบกับทุกๆคนในวันนี้นะครับแล้วก็ได้มาร้องเพลงให้กันฟังนะครับสนุกไหมครับวันนี้ พูดเรื่องหยอดมุกเขาก็หยอดไปหมดแล้วผมก็คงไม่หยอดแล้วกันครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
ที่คุณกับ สี่นะคะโอ้โหมากความสามารถจริงๆขอบคุณค่ะนี่โอ้โหมีกรี๊ดการไม่ยอมด้วยไม่ยอมด้วย <laughs> นะคะนี่นะ ล่ำราล่ำราขอบคุณค่ะ